สวัสดีเพื่อนๆ ชาวกองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ทุกๆท่านก็คงจะรอลุ้นสำหรับดีลของแจ็ค กรีลิชค่ะ ซึ่งจะย้ายมาจากแอสตันวิลล่า จากที่เราฟังจากข่าวต่างๆที่ออกมาช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ว่าคงจะได้ปิดดีลและก็ตรวจร่างกายภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาลุ้นบิ๊กดีลรายต่อไปค่ะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะมีโอกาสได้แฮร์รี่เคนมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าหรือไม่ ซึ่งในตอนนี้แฮร์รี่เคนเขาก็อยู่ในช่วงของการพักผ่อนหลังจากรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโร 2020 นะคะ แต่ตอนนี้ก็มีการเปิดเผยจากสื่อในอังกฤษค่ะ ว่าแฮร์รี่เคนเตรียมที่จะเข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในสัปดาห์หน้านี้ว่าเขาอยากจะย้ายไปเล่นกับแจ็ค กรีลิชที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็อาจจะทำให้ความหวังในการรั้งตัวของแฮร์รี่เคนของแดเนียลเลวีประธานสโมสรของไก่เดือยทองก็กำลังจะหลุดลอยไปอย่างช้าๆ โดยจากรายงานล่าสุดก็ได้เปิดเผยว่าแฮร์รี่เคนพร้อมที่จะผลักดันตัวเขาเองให้ได้ย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อกลับมารายงานตัวกับสโมสรนะคะ โดยทางสื่อนะคะก็ได้มองว่าแมนซิตี้นั้นกำลังจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในการเซ็นสัญญากับ 2 ดาวเตะทีมชาติอังกฤษทั้งแฮร์รี่เคนและแจ็ค กรีลิชนะคะ ซึ่งทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเหมือนกับว่าเขาตอบรับข้อเสนอ 100 ล้านปอนด์ของแมนซิตี้หลังจากที่ได้ตกลงค่าตัวของเลออนไบลี่กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้เรียบร้อยแล้วในปัจจุบันนี้เคนก็ยังอยู่ในช่วงการพักร้อน แต่ว่ากองหน้าวัย 28 ปี ก็จะเข้ามาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมไก่เดือยทอง เพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนการฝึกซ้อมปรีซีซั่นนะคะ ส่วนทางด้านของจอห์นเพอร์ซี่นักข่าวระดับ tier 1ของ The Telegraph นะคะ ก็ได้รายงานว่าในช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้ควรจับตามองในดีลการซื้อขายนักเตะของเรือใบสีฟ้าให้ดีๆค่ะ โดยก็ได้เปิดเผยว่าแฮร์รี่เคนนั้นเตรียมจะขอเข้าไปเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของตนเองกับบอร์ดบริหารของต้นสังกัดไก่เดือยทองภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะ หลังจากที่กลับมาจากการพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์นะคะ โดยเคนยืนกรานตามเจตนาเดิมว่าเจ้าตัวยังคงต้องการที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งก็ถือว่าตรงกับที่บอร์ดบริหารของไก่เดือยทองที่ต้องการคุยเปิดใจอีกครั้งกับนักเตะเช่นเดียวกันนะคะ และในขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนค่ะ ก็ได้รายงานว่าเรือใบสีฟ้าเองก็ยังคงติดตามสถานการณ์นี้ของเคนอยู่เช่นกัน โดยนักเตะอยากย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะคะ และตอนนี้แจ็ค กรีลิชก็ได้กลับมาแล้วนะคะ รอวิลล่าไฟเขียวตรวจร่างกายเรือ หลังวิลล่าหาตัวแทนเขาได้แล้ว โดยเป็นการรายงานจากจอห์นเพอร์ซี่นะคะ นักข่าวจากเทเลกราฟ รายงานว่าแจ็ค กรีลิชได้เดินทางกลับจากการหยุดพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว โดยเครื่องบินส่วนตัวค่ะ แต่แทนที่เจ้าตัวจะพุ่งเป้าไปที่การเข้าไปรายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นกับทีมนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังโฟกัสและขอให้ต้นสังกัดอย่างแอสตันวิลล่าอนุมัติให้พูดคุยเงื่อนไขส่วนตัวและเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ หลังจากที่สโมสรแอสตันวิลล่าได้มีการแถลงยืนยันว่าสามารถบรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในการคว้าตัวไลออนไบลี่แข้งวัย 23 ปี เหลือเพียงการตรวจร่างกายและคุยสัญญาส่วนตัวให้เรียบร้อยเท่านั้น และหลายฝ่ายก็เห็นตรงกันว่านักเตะจะเข้ามาเป็นตัวแทนของแจ็ค กรีลิชนั่นเองนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะแมนซิตี้กลัวเครื่องไม่ร้อนค่ะ ขอเตะอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัด จะเจอกับแบล็กพูลในวันอังคารนี้ โดยล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เพิ่มโปรแกรมเตะอุ่นเครื่องปรีซีซั่นอีกหนึ่งนัดส่งท้ายจะปะทะแบล็กพูลค่ะ ในคืนวันอังคารที่ 3 สิงหาคมนี้ ก่อนที่จะลงเตะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกชิงโลกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมนี้ค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ส่วนเรื่องของเวลานั้นก็ยังไม่ได้กำหนดแน่ชัด แต่ก็คาดว่าประมาณ 1:00 นค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ก็อาจไม่ถูกใจเบนจามิน เมนดี้ก็อาจเป็นไปได้ค่ะ โดยมีข่าวออกมาว่าทางแมนซิตี้ได้เจรจาทาบทามสู่ขออเล็กซ์ กริมันโด แบ็กซ้ายตัวเก่งวัย 25 ปีจากเบนฟิก้า โดยคาดว่านักเตะจะมีค่าตัวอยู่ราวๆ 30 ล้านยูโรค่ะ สำหรับกริมันโดนั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ค่ะ แม้ว่าตำแหน่งปกติของเขาก็คือแบ็กซ้าย แต่เขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย และมิดฟิลด์ตรงกลางได้อีกด้วยนะคะ ทางด้านของแมนซิตี้ที่กำลังมองหานักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ได้เริ่มเปิดเจรจากับเบนฟิก้าต้นสังกัดของนักเตะแล้ว และก่อนหน้านี้ทางเบนฟิก้าได้ตั้งค่าตัวนักเตะไว้เบื้องต้นที่ 20 ล้านยูโรค่ะ แต่ในปัจจุบันพวกเขาขยับเพิ่มขึ้นเป็น 30 ล้านยูโร หลังจากที่แมนซิตี้จะขอซื้อค่ะ ก็คงจะทำให้เมนดี้หายใจไม่ทั่วท้องก็เป็นไปได้นะคะสำหรับข่าวนี้ ส่วนข่าวสุดท้ายใน EP นี้ที่แอดมินนำมาฝากก็เป็นความเห็นของบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเรานะคะ ที่ได้ให้ทัศนะหลังจบเกมปรีซีซั่นนัดที่ 2 ที่ถล่มบาร์ลี่ไปถึง 4-0 ค่ะ ขนาดว่าสกอร์ถล่มทลายแบบนี้บอสเป๊ปของเราก็ยังบอกว่าเรือยังห่างไกลฟอร์มที่ตนเองอยากเห็นนะคะ โดยบิ๊กบอสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มองว่า ฟอร์มการเล่นของทีมนั้นยังต้องพัฒนาไปอีกมาก เพราะยังห่างไกลจากที่พวกเขาอยากให้เป็น แต่ก็มองการลงเล่นช่วงปรีซีซั่นว่าก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้ หลังทัพเรือใบสีฟ้าชุดผสมพึ่งลงสนามอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ถล่มบาลี่ไป 4-0 บอสเป๊ปก็ได้กล่าวว่า พวกเรายังห่างไกลกับฟอร์มที่ทีมอยากให้เป็น มันเป็นเรื่องปกติ มีหลายสิ่งที่ต้องพัฒนา นั่นเป็นเรื่องดี ทุกๆช่วงของการซ้อมมีนักเตะ 2-3 รายกลับมาในวันพรุ่งนี้ และปลายสัปดาห์ก็จะกลับมาเพิ่มอีก เรามีเวลาไม่มาก แต่เราก็ได้ให้โอกาสนักเตะได้ลงสนาม และนั่นมันเป็นสิ่งที่ดี วันนี้ซินเชนโกและกุนโดกันก็ได้ลงเล่นไปครึ่งชั่วโมง และเราพยายามทำแบบนี้ต่อไป มันเป็นแค่เกมปรีซีซั่น เราจะไปสรุปอะไรมากไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มีเรื่องดีๆหลายอย่างเกิดขึ้น ดังนั้นเดินหน้าไปทีละก้าว พวกเขากำลังเริ่มต้นในการกลับมา วิธีการที่ดีที่สุดในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย และจดจำสิ่งที่เราเป็นก็คือลงเล่น และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีสิ่งที่ยังพัฒนาได้ต่อไปสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับบาลี่นะคะ เควินเดอบรอยก็ได้เข้ามาชมเกมดังกล่าวในสนามด้วยนะคะ หลังจากที่ได้กลับมาจากการพักผ่อน และกลับมารายงานตัวกับสโมสรค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามข่าวสารของทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านทางช่อง YouTube แห่งนี้ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยดีเสมอมาค่ะ ก็จะพยายามปรับปรุงการทำข่าวสารต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ